ครับ สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กับ ช่วงหลบหน่อยไก่จะจู๊คนะครับ กับอายุน้อยร้อยไม้ครับผม เฮ้ย เจอรุน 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 แกะรุนก่อน แกะรุนก่อน เฮ้ย ผีมา โอ้โห จะแกะรุน จะมาทำไม เอ้า ลากใส่เพื่อน โอ้โห ไปหาเพื่อนครับ ไปหาเพื่อนแล้ว เราแกะรุนก่อน เราแกะรุนก่อน เฮ้ย มันมาป้านะ มันมาป้านะ เฮ้ย เพื่อนอย่ามาทางนี้ดิ โอ้ แกะรุนอยู่ เฮ้ย มันไม่มา มันไม่มา แกะได้ แกะได้ เฮ้ย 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 มาป้านะ เฮ้ย ไม่สนใจเลยครับ เรียบร้อย เพื่อน เพื่อนนอนละ เราไปทำเครื่องให้เพื่อนก่อน สวย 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 ปั่นสอง ปั่นสอง เอาให้เสร็จ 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 เพื่อน เอาให้เสร็จ เฮ้ย มา ไม่โดน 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 อืม ตีลมไปก่อนนะ เจอไหมครับ เจอไหม เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนหรอก วนในแมสเนี่ยครับ กลับ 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 กลับเป้า กลับเป้า เฮ้ย ตามอยู่ ตามอยู่ เอาไปก่อนหนึ่งที โอ้โห ตีอย่างไกลเลยอะ เฮ้ย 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 <laughs> ฉีกแล้ว โทษฉีก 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 เฮ้ย อย่าวิ่งตามมาดิ เอา เฮ้ย เอา เราลากใส่เพื่อนเฉย <laughs> ส่งไม้ต่อให้เพื่อนครับ เรา เฮ้ย มันตามมาเป้า เรียบร้อย โอ้ ขอโทษเพื่อน เรา เราแอบมาฮิวก่อน เราแอบมาฮิวก่อน เฮ้ย killer จะไล่ต่อเหรอ โอ้ ฮิวก่อน ฮิวก่อน อืม ฮิวก่อน เราไปช่วยเพื่อนครับ เราไปช่วยเพื่อนครับ เครื่องเสร็จไปเครื่องนึงแล้วนะ เอ้ย เฮ้ย ผี ผีมาเป้าเนี่ย เอ้ย เอามาเจ็บอะไรตรงนี้ ฮิว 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 ผีมันอุ้มเป้า เออ ผีอุ้ม สาวอยู่ใกล้ปันเนี่ย เอา สาวอยู่ตรงนี้หรอ เอ้ย เพื่อน หลบหน่อย หลบ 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 หลบก่อน หลบก่อน ไปที่เครื่องครับ ไปที่คนฮิว เราไปช่วยละ เอ้ยเออบอลรถทำครับสวยสวย แต่เราต้องรอให้เพื่อนนะ ไม่โดนไม่โดน เราลากครับเราลากมา เข้าในแมทเทพ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาไปก่อนหนึ่งพันเดี๋ยวจะโดน อืม ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว นะหาเครื่องปั่นไฟดีกว่าเฮ้ยเจอเพื่อน ฮิวให้เพื่อนก่อนฮิวให้เพื่อนก่อน เพื่อนมาเดี๋ยวฮิวให้ โอเคโอเค ฮิวให้เพื่อนก่อนครับเพื่อนจะตายแล้ว เฮ้ยผีมาป้านะ เฮ้ยแอบแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ผีมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาทศ เพื่อนมาฮิวเพื่อนมาฮิวเพื่อนมาฮิว เพื่อนมาฮิวก่อน แอบเลยนะเพื่อนแอบเลยแอบเลย เฮ้ยเอาเพื่อนนอนแล้ว เราปั่นไฟล่อครับ โอ้เครื่องเหลืออีกต้องสามเครื่องนะ เพื่อนเฟสสองเราคนหนึ่งด้วยแย่เลยครับเกมนี้ อีกคนนึง เราช่วยอยู่มั้งโอ้ป้าจะปั่นแตกทำไมอะ โอ้ผีมาเลยนะ จะปั่นไฟเท่าไหร่ลากลากก่อน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนทำอะไรอยู่ตรงนู้นนะ เราต้องเล่นอยู่แถวๆนี้ครับ สวย ลงลงแล้ว ผีลงผีลง แอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยมันมา เฮ้ยอย่าปล่อยแห่ดิ อืมเอาไปก่อนหนึ่งทีโอตีอย่างไกลเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย เอา จะปล่อยแห่ทำไม โอ้ฉีกครับฉีก ไม่โดนไม่โดน เราเล่นตรงนี้ครับเราอย่าลากไปหาเพื่อนนะ แต่ตรงนี้ตรงเอ้ย ตายอยาก อ๋อยังมีแมทเทพอยู่ยังเอ้ยเราลากใส่เพื่อนอีกแล้ววะโอ้ เพื่อนหลบไป เพื่อนหลบไป สวยครับสวยแต่เราซ้ำเครื่องเอ้ยมันเห็นปะนะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว เรียบร้อย เฮ้ยปล่อยให้อีกนะโอ้โห ข้ามไปก่อนนะข้ามไปก่อน ไม่โดนไม่โดน เราต้องวนออกไปครับเราต้องลากออกไป ให้เพื่อนปั่นไฟ เอ้ย ไม่โดนไม่โดน เราลากออกไปให้เพื่อนก่อนนะเราลากออกไปให้เพื่อนก่อนเอาเพื่อนก็ปั่นตรงนี้หรอ สวยสวยสวย ปั่นเลยปั่นเลย เหลือสองเครื่องแล้วครับ เหลือสองเครื่องแล้ว โอเคเจอเอสเจอเอส หิวก้อนหิวก้อน เดี๋ยวผีมา สวย เครื่องเสร็จหมดแล้วครับเปิดประตูตรงนี้ เปิดประตูตรงนี้เพื่อน เดี๋ยวเรารอช่วยเพื่อน เฮ้ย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  เฮ้ยผีอยู่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย สวยครับสวย อ๋อเจอกล่อง สวยประตูนี้เสร็จแล้วครับเพื่อนเปิดละเอสเปิด ฮิวฮิวเอสฮิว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  หิวก้อนหิวก้อน อืม เดี๋ยวเพื่อนล้ม สวยเจ๊กออกไปแล้วเราออกเลยออกได้ออกได้ออกได้ โอเคครับ เฮ้ย Nurse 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 ปั่นไฟก่อนปั่นไฟก่อน มีรูนเป้าไม่มี เจอ Nurse อีกแล้วครับ ปั่นไฟปั่นไฟ เดี๋ยวผีมาอืม โอ้สามร้อยรัวๆโอ้ไม่ติดละ โอ้ไม่ติดเลยอะ สวย เอาเพื่อนนอนแล้ว โอ้ก็รีบนอนเกิน สวย สามร้อยสามร้อย จะเสร็จทันไหมเนี่ยโอ้จะรีบลงไปไหนเนี่ย โอ้เพื่อนปั่นสองอยู่ตรงนู้นครับ เฮ้ย killer มองมาทางนี้มาทางเรามาทางเรา ทิ้งเครื่องทิ้งเครื่องก่อน ไม่รู้มีกระทืบแรงเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้เอาไปก่อนหนึ่งที เอ้ยเอ้ยอย่าติดติดต้นไม้อะ ไม่โดนไม่โดน เราไปบ้านฟ้าครับเราไปบ้านฟ้า เราเดินไปในซอยเลยดีกว่า เฮ้ยผีอะตามมาดิไม่โดนไม่โดน อืมพับไม้ไปก่อนเลยละกัน อืม เข้าไปในแมทเทพครับเข้าไปในแมทเทพ เออมันอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงลงลงเขาลงเขาลงเอ้ย เอ้ยเอา โอ้เรียบร้อย ครับ ไม่โดนไม่โดน ฉีกครับฉีกฉีก ฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ เอ สี่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมาดิ สวน สวย เรียบร้อย หลงอีกแล้วครับหลงอีกแล้ว หลงอีกแล้ว สวยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย เราไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่เอ้ยเอ้ยวนก่อน เอาเข้าไปในบ้านใหญ่แล้ว ออกมาแล้วโอ้คนนี้ไล่สุดไล่สุด คนนี้ไล่สุด เราวนเข้าไปข้างในครับเอ้ยปั่นเสร็จยังอ่ะ ไม่มีใครมาซ้ำเครื่องนี้เลยเหรอ เราเครื่องนี้ให้เสร็จครับ เราเครื่องนี้ให้เสร็จ อ่ะเรียบร้อย สวย หิวก้อนหิวก้อน เอา killer ไม่แขวนแล้วเหรอ killer ไม่แขวนแล้วอ่ะโอ้โห เรารอเราไปช่วยเพื่อนครับเราไปช่วยเพื่อน เพื่อนนอนอีกแล้ว เจ็บอีกคนนึงนะครับเอ้าตรงนี้ใกล้เสร็จแล้วเครื่องตรงนี้ใกล้เสร็จแล้ว แต่รอรอช่วยเฮ้ยเมกเมกรอช่วยเมกรอช่วย เราแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน แอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาป่ะนะ เราช่วยเพื่อน จงไม่เห็นจงไม่เห็น จงไม่เห็น ช่วยไม่ได้ครับช่วยไม่ได้ ผีเขาห่วงผีเขาห่วง ไปช่วยแล้วช่วยเลยช่วยเลยดึงเลยดึงเลย อ่ะเรียบร้อย เอาทศเอาทศเอาทศ อยู่กับทศอยู่กับทศ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่โดน เออข้ามหน้าต่างไปก่อนหนึ่งที เอาไม่เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าบังตัวดิ ผิวไหนอะ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว กลับไปหาเพื่อนกลับไปหาเพื่อน เอาอย่าคานดิโอ้ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยติดติดติด โอ้ เอาไม่เอาแล้ว ผีเขาจะตีแบบ ตีให้เจ็บหลายๆคนครับ เขาจะไม่แขวนเรามั้ง เขาจะตีนอนอย่างเดียวเราปั่นดีกว่า เราปั่นดีกว่า เฮ้ยเพื่อนมาปั่นดี โอ้ น้องอยู่ได้ สวย อยู่ก้อนอยู่ก้อน ประตูอยู่บน บนขวาครับ เอ้ยบนซ้ายกับบนกลาง เอ้าโนวันเหรอโอ้ยากแล้วครับ ยากแล้วครับตอนนี้โอ้โหโนวันนะ ไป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 ดีก่อนหาหาโทเทมก่อนหาโทเทมก่อน โอ้เนิร์ดโนวัน โอ้แย่แล้วครับ แย่แล้วครับตอนนี้นอนสองแล้ว ยังไม่มีใครเปิดประตูเลยนะเนี่ย โอ้แล้วโทเทมอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ไม่มีครับตรงนี้ขาว เราต้องอ้อมไปช่วยเพื่อน ดูแถวนี้ก่อน ช่วยเพื่อนก่อนดีกว่ากูช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าครับ ผีอุ้มแล้ว ผีอุ้มมาทางไหนฮะเสาอยู่เฮ้ยเสาอยู่ตรงนี้หรอ โอ้โห ช่วยยากครับ อย่างนี้ช่วยยาก ช่วยยาก ช่วยยาก เราเปิดประตูก่อนดีกว่า เราเปิดประตูก่อนดีกว่า กันเหนียว ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี เปิดประตูก่อนครับ ช่วยไม่ได้ครับ โอ้โห ผี ผียืนมองแล้วครับ แต่เราต้องช่วยเพื่อนให้ได้นะ ต้องช่วยเพื่อนให้ได้ ตายก็ตาย เพื่อนแข็งใจไว้ก่อน ทดมาเล่า เปิดประตูเลยครับ โอ้ เปิดประตูเลยครับ ไปช่วย ช่วยคนนี้ก่อน ช่วยคนนี้ก่อน เข้าเฟสสองไม่เป็นไรเพื่อน มีบอลโล่ ไป ไปคนนี้ช่วยได้ไหม เอาเฮ้ยมันมา มันมา มันมา มันมาครับ เพื่อนช่วยได้ไหม โอ้โห สวย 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 ช่วยได้เปล่า สวยครับ สวย เพื่อนนอนแทน เฮ้ย มันมาประตูป่ะนะ สวย เพื่อนมีบอลโล่ครับ เราอ้อมไปช่วย เราอ้อมไปช่วยเพื่อนก่อน ออกกันหมดแล้ว ออกกันหมดแล้ว เราไปช่วยเพื่อนครับ ข้ามช้า ข้ามช้า เฮ้ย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  มาป่ะนะ เฮ้ย ไม่มา ไม่มา ช่วยได้ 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 สวย แยกเลย แยกเลย อย่าหา หาประตูก่อน อีกประตูอยู่ไหนนะ ทศก็ลืมแล้ว หาตัวเต็มดีกว่า เอาตรงนี้ไม่มี ไปประตูดีกว่าครับ ไปประตูดีกว่าครับ เราช่วยได้แค่นี้แหละ <laughs> ไปประตูดีกว่า เดี๋ยวเราตาย เดี๋ยวเราตาย เฮ้ย ผีมา ผีอยู่ไหน เฮ้ย มาครับมา เราฉีก ฉีกดีกว่า เราวิ่ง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  ผีมันเห็นเราแล้วว่า สวย ปล่อยแห่ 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 เออ ประตูนี้ออกได้ไหม โอ้ ออกไม่ได้ฮะ เอาประตูอยู่ตรงนี้ ประตูอยู่ตรงนี้ ประตูอยู่นี้ทันไหมเนี่ย โอ้ย ทัน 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 ออกได้ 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 สวย ไปแล้วเจอกัน <laughs> ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหลบหน่อยไก่จะจู๊ก อี พี ที่สิบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทศด้วยนะครับ แล้วก็รอชมคลิปวิดีโอ อี พี หน้าได้ใหม่เร็วๆนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ทศขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย